สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับพุทธนะครับจากช่อง Easy Gaming กันอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเกม One Punch Man The Strongest นะหลังจากที่ห่างหายจากการลงคลิปไปค่อนข้างที่จะนานมากๆนะครับเพราะว่าคิดคอนเทนต์ไม่ออกว่าจะทำอะไรนะทุกคนแล้วก็วันนี้นะครับเป็นวันที่ผมรอคอยมาค่อนข้างที่จะนานนะครับทุกคนเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่โบลอส ยู อาร์ Return นะครับทุกคนสำหรับไอ้เจ้าโบลอสนะเดี๋ยวนะรู้สึกว่ามันไม่มีเสียงหรอ อ๋อผมไม่ได้เปิดเสียงอันนี้ไว้หรือเปล่า โอเคผมไม่ได้เปิดเสียงไว้นะขอโทษทุกคนด้วยนะก็เป็นโบลอส ยู อาร์ ได้เข้ามาในตู้ตัวดำเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนเป็นการ return ของโบลอสนะครับทุกคนซึ่งครั้งก่อนผมไม่ได้สุ่มนะครับเพราะว่าตั๋วไม่พอนะ สำหรับเซิร์ฟเวอร์ ห้าเจ็ดสี่นะครับทุกคนก็เป็น ไอ ดี สายฟรีนะครับแล้วก็ยังมี ไอ ดี ห้าสามหกนะครับอันนี้รอดูใน stream นะครับทุกคนวันนี้นะครับก็ประมาณหนึ่งทุ่มประมาณทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับทุกคนผมก็จะมาสุ่มให้ทุกคนดูนะเซิร์ฟเวอร์ห้าสามหกนะเซิร์ฟหลักผมก็ ยังไม่มีโบลอสนะครับเพราะว่า อ่า มันเผาตั๋วไปกับไอซุยริว part สองนะครับทุกคนก็เลยตั๋วไม่พอนะครับอ่าตั๋วดำตอนนี้ผมก็มีอยู่ที่ กี่ใบเอ่ยสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดใบนะครับทุกคนยังไม่ได้ซื้ออีกประมาณ อ่ายี่สิบเจ็ดใบนะก็
趣味でヒーロー。
อาจตีกลมๆก็น่าจะประมาณมีสามร้อยใบนะครับทุกคนก็ผมอยากให้มันไม่โดนการันตีนะครับทุกคนเพราะว่า จะได้เก็บตั๋วไว้ให้คิงด้วยนะครับทุกคนสำหรับ ไอ ดี นี้นะแต่ว่าถ้าการันตีแล้วก็ต้องข้ามคิงจริงๆก็น่าจะต้องเอาตัวอื่นแหละทุกคนสำหรับอ่า เซิร์ฟเวอร์ห้าเจ็ดสี่นะครับทุกคนแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ห้าแปดสองนะครับทุกคนก็ยังเล่นอยู่นะครับแล้วก็ผมได้ทำการใจร้อนนะครับสุ่มโบลอสไปนะครับทุกคนเออตอนแรกกะว่าเออจะเอาคิงนะครับทุกคนแต่ว่าใจร้อนไปนิดนึงนะครับมีแค่หนึ่งร้อยสี่สิบใบก็เลยสุ่มโบลอสเลยนะถ้าได้ก็อ่าถ้าได้ก็เล่นต่อถ้าไม่ได้ก็แจกนะครับทุกคนแต่ปรากฏว่าได้นะครับทุกคนในหนึ่งร้อยสี่สิบใบเลยนะก็คือการันก็คือแบบ หนึ่งร้อยสี่สิบใบได้หินอ่า ของไอ้เจ้าโบลอสมาพอดีนะครับทุกคนก็ได้ไปต่อนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ห้าแปดสองนะครับทุกคน มาทุกคนสำหรับ ไอ ดี นี้นะก็ดูตัวนะครับทุกคนไม่มีตัวดีๆเลยนะครับทุกคนก็มีแค่บาคุซันนะครับทุกคน ไอ ดี สายฟรีเราก็ปั้นบาคุซันก็ค่อนข้างที่จะ ปั้นสุดกว่าทุกตัวแหละทุกคน <laughs> เออทุกตัวในทีมนะ เพราะว่า ห้า ดาวเหลือง สี่ ดาวม่วงเลยนะครับทุกคนสำหรับบาคุซันนะก็ เอาสุดนะไม่เอาทรงเลยนะสำหรับบาคุซันร่าง เอส เอส อาร์ บวกนะครับทุกคนเออตอนนี้ก็น่าจะเป็นโบลอสนะเข้ามาแทนตัวที่แบบ อ่าบาคุซันนะครับที่ผมจะปั้นสุดไม่เอาทรงนะเพราะว่ามีตัว UR ตัวเดียวนะก็ไม่มีอะไรเลยนะครับทุกคนผมก็จะสุ่มการันตีไปเลยนะครับทุกคนไป ไปเริ่มจากสิบใบแรกนะครับทุกคนว่าจะได้อะไรบ้างนะครับทุกคนไป ในเซิร์ฟเวอร์ห้าแปดสอง สิบใบแรกผมได้หินปีศาจมานะครับทุกคนผมก็เลยปลุกตื่นโบลอสได้นะห้าแปดสองเมื่อกี้ผมพูดห้าแปดสามปะถ้าพูดผิดขออภัยทุกคนด้วยนะครับก็ไม่ได้อัดคลิปค่อนข้างที่จะนานนะเบอร์เบอร์นิดนึงทุกคนใครที่ไปเที่ยวสงกรานต์ก็ขอให้สนุกกับสงกรานต์ปีนี้นะครับทุกคนก็ผมก็ไม่ได้ไปไหนนะไปแค่เมื่อวานนี้นะครับทุกคนแล้วก็ไปแค่วันเดียวแค่นั้นพอนะ ก็ไปทุกคนอ่าอันนี้น่าจะใบที่สามสิบใบที่สี่สิบนะตอนนี้ ก็ต่อที่ใบที่สี่สิบผมก็ขออนุญาตกดข้ามไปเลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จะมีไหม จะมีแบบ มาแบบเร็วๆให้สัก อีกสักไอดีหรือเปล่านะทุกคนเออไปกดข้ามไปแต่ว่าการันตีก็ไม่เป็นไรนะ ก็จะได้ ลงได้เศษของไอ้เจ้าโบลอสมาด้วยนะครับทุกคนเออมาอัพให้ขึ้นสี่ดาวห้าดาวนะครับทุกคน ข้ามไปเลยนะ ปึ๊บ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  อืมได้หินปีศาจมานะครับทุกคนโอเคปะ อันนี้น่าจะ โลที่เจ็ดสิบนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับทุกคนไปกดข้ามไปเลยนะ เจ็ดสิบโลแล้วนะเฮ้ยได้เป็นโบลอสปะเนี่ยเจ้าพวกมนุษย์จง ได้เป็นใต้ดินเฉยเฉยเลยนะครับทุกคนเออหลุดเลทเฉยไม่เป็นไรนะครับทุกคนเออมันมีการันตีร่างแรกแล้วก็ร่างแรกมันแจกอยู่แล้วนะสำหรับเจ้าโบลอสนะครับ อ่ะเราก็กดข้ามไปเลย นี้โลที่แปดสิบนะครับทุกคน ยังไม่มีนะครับยังไม่มีวี่แววนะขอหินปีศาจเยอะๆก็ได้นะ <laughs> ไม่ต้องเอาหินปลุกตื่นหรอกทุกคนไปกดข้ามไปเลย อันนี้น่าจะโลที่เก้าสิบถ้าจำไม่ผิด อ่าหนึ่งร้อย ไปผ่านไปนะครับทุกคน ไวเหมือนโกหก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคได้เป็นฟูบุกินะ ร้อยสิบใบน่าจะร้อยสิบใบเดี๋ยวค่อยไปดูนะทุกคนอุ้ยได้ม่วงสองตัว อยากได้โบลอสนะครับทุกคนโบลอสร่าง เอส เอส อาร์ เพราะว่าผมจะเอามาขึ้นห้าดาวนะ ไหนเอ่ย ร้อยสิบใบแล้วนะครับทุกคนไปไปกันต่อเออไปกันต่อเลยนะ แล้วก็กด ข้ามไปเลย อุ้ยโอ้โหหินโบลอสมาแล้วทุกคน ร้อย มาตอนประมาณ ร้อยยี่สิบใบแต่ผมไม่มีหินปีศาจอะดิทุกคนเออหินปีศาจผมไม่ครบนะเนี่ยขาดอีกหินหนึ่งยังไงก็น่าจะ โดนการันตีเหมือนเดิมครับทุกคน ไป ในเราก็ต้องโดนการันตีเหมือนเดิมอยู่แล้วนะ เพราะว่าหินปีศาจเราไม่ครบนะครับถึงจะ ได้ปลุกตื่นมาแล้วก็ตามจริงๆมันควรจะแบบ มันจะแจกสักหินเนาะ <laughs> เราก็จะโดนร้อยยี่สิบใบเนาะทุกคนเออเราก็จะได้แบบไม่ต้องเผา ตั๋วดำเยอะนะ ร้อยยี่สิบใบร้อยสามเอ้ยตะกี้ร้อย เท่าไหร่แล้วอะจำไม่ได้เดี๋ยวค่อยไปดูนะ ปึ๊บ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  ปีศาจมาให้ไหมเดี๋ยวนะผมขอไปดูก่อนนะผม ร้อยห้าสิบใบพอดีนะขาดอีกสามสิบใบนะครับทุกคนแล้วก็กดไปเลย ยิงน่าจะต้องข้ามนะครับทุกคนดูจากสภาพแล้วน่าจะตั๋วน่าจะไม่พอนะ อุ้ยโอเคค่าคือพูดเอ้ยโอเคได้นะทุกคนเออเพราะว่าโบลอสผมจะ ปั้นให้ขึ้นห้าดาวนะครับ เพื่อแบบ อ่าไอ้นี่นะ เพื่อให้มันปลด เขาเรียกอะไรนะฟิกเกอร์ปะ ปะ อันนี้น่าจะรอบที่ร้อยเจ็ดสิบ ได้มาตอนนี้นี่คือแบบ ไม่รู้สึกดีใจอะไรเลยนะโอเค ร้อยเจ็ดสิบจริงไหม เนี่ย ปึ๊บ โอเคเหลืออีกหนึ่งนะได้หินปีศาจมาอีกหนึ่งก็ ก็ดีนะผมว่าเออได้หินปีศาจมาอีกหนึ่งก็ดีนะผมว่า เพราะว่าจะเก็บไว้ไงคนไว้เผื่อแบบเกวินอะไรแบบนั้น นี่ไง ได้หินปีศาจมา <laughs> ได้ตอนร้อยแปดสิบใบอะทุกคนแต่ไม่เป็นไรนะเราก็เก็บไว้ให้ เกวินนะครับทุกคนเออเผื่อแบบจะเป็นแบบบัวลอสไงเผื่อมันมาแบบ ตอนนี้อะไรแบบนั้นตอนร้อยยี่สิบใบ อะไรแบบนี้เราก็จะได้ไม่เปลืองตั๋วนะเฮ้ย ยู อาร์ สิมาทุกคนเรามาตื่นกันเลยนะสำหรับเจ้าโบลอส ยู อาร์ นะครับทุกคนไป มันมีให้กดแบบกดทีเดียวเลยไหม <laughs> เพิ่มมาอีก สามพัน นะครับเอ้ย หกพัน นะครับทุกคนพูดผิดเพิ่มมาอีก หกพัน แล้วก็โจมตีเพิ่มมาอีก หกพัน นะปลุกตื่นไปเลยนะครับทุกคนสำหรับไอ้เจ้าโบลอสล่าง ยู อาร์ นะครับทุกคน เออยิงอันตีไป ตุ้ม เออเน้นๆนะครับทุกคน ปึ๊บโอเคเราก็จะมา รีนะครับทุกคนรีไอ้เจ้าโบลอสล่าง เอส เอส อาร์ นะเพราะว่าผมก็อัพ ค่อนข้างสุดอยู่โบลอส เอส เอส อาร์ ก็คืออ่าผมขอ ไม่พอแฮะทุกคน ไม่พอขึ้นห้าดาวว่าจะแบบขึ้นห้าดาวก่อนที่จะแบบ อ่า อัพโบลอสล่างรีโบลอสล่าง เอส เอส อาร์ มาใส่โบลอสล่าง ยู อาร์ สักหน่อย ไม่เป็นไรนะครับทุกคนพลังเราก็ ขึ้นไม่เยอะนะเพราะว่าไม่มี โบลอสล่าง เอส เอส อาร์ บวกนะครับทุกคนไป โบลอสจ๋า ได้เวลาละ ได้เวลาไปละ ลาเธอได้สักทีละ <laughs> แล้วก็ ไป กดทุกอย่าง อย่าง มีหรือเปล่า มาเราก็ปั้นเป็นโบลอสร่าง UR ขึ้นมาเลยนะ อัพดาวก่อน น่าจะไม่ถึงสี่ดาวหรือเปล่า สำหรับโบลอส เกือบอยู่นะทุกคน เออ เกือบอยู่ แต่ก็ไม่ถึง
全宇宙の覇者ボロスというものだ。
เอาไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ผมก็จะเอามาเป็นตัว อ่า หลักเลยนะ ในการ ใส่ฟิก เอ้ย ใส่ อ่า แลบวิจัยนะครับทุกคน เพราะว่า จะปั้นเป็นตัวหลักเลย พลังมันจะได้แบบโดดๆนิดนึงนะ โดดๆกว่าตัวอื่นในทีมนะทุกคน ผมพาไป พี วี พี สัก นิดสักหน่อยละกันนะทุกคน เราก็ต้องใช้เป็นคอโบลอสนะ แล้วเราก็ ต้องใส่เป็นลินลินแทนหน้ากากหวานไป ก็ใส่พลังอีกหนึ่งตัว ต้องมีใส่พลังอีกหนึ่งตัว เราก็น่าจะเปลี่ยนฟินิกแมน อันนี้ ก็ โอเค นี่น่าจะเป็นทีม พี วี พี นะ ตอนนี้ผมอยู่อันดับที่ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด เลยนะครับทุกคน อ่ะ เดี๋ยว ดูกับ ยี่สิบหก เขาเป็น โอ้โห ซุยริวนะ ไม่น่าจะไหวนะครับทุกคน ปะ ขอลองหน่อยละกัน ระหว่างโบลอสกับซุยริว แต่น่าจะโดนซุยริว หวดทีเดียวก็น่าจะหายหมดนะทุกคน เออ แล้วก็โซนิกของฝั่งเขาก็ได้เปิดก่อนนะ ฝั่งสีเงามา หกแสน damage นะครับทุกคน แล้วก็ฟินิกแมนผมได้ไล่โจมตีไปนะ เพราะว่าผมใส่ อ่า กลยุทธ์ไล่โจมตีใส่ปีศาจนะครับทุกคน แล้วก็โบลอสผมก็ยิงไป อื้อหือ ไม่เข้าเลยทุกคนติดโล่ ปาโกซันสับไปสี่ล้านนะ อุ้ย โอ้โห ซุยริวเกือบนอนเท้งๆนะ แต่ว่าซุยริวต่อยมา โอ้โห สิบเอ็ดล้าน ไปหมด ไปหมด สิบห้าล้าน ไปหมด โอ้โห ยัง ยัง ยังอยู่ทุกคน แต่ว่ากาโลอันติมา อื้อหือ มันน่าจะล่วงโบลอส ฮัลโหลโบลอสอยู่ไหม อื้อหือ ไม่ได้ยิง <laughs> ไม่ได้ยิงทุกคน เออ กดข้ามไปเลยนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ จะมารีวิวโบลอสจริงปะเนี่ย ขอสู้กับคนที่แบบ ไม่มีแบบ ซุยริวได้ป่ะทุกคน ซุยริวแม่งโคตรแรงอ่ะ อ่า คนนี้มี แต่คนนี้ก็มีโซนิกห้าดาว โซนิกของเราสู้ใครไม่ได้อยู่แล้วนะ อ่ะ คนนี้ละกัน มา เขาแต่ว่าเขามีใต้ดินกับโบลอสนะทุกคน เฮ้ย สรุปจะมารีวิวโบลอสจริงปะเนี่ย น่าจะโดนยำอีกรอบแล้วเนี่ย โซนิกเขาได้เปิดมาก่อนนะ แต่โซนิกเขาไม่ห้าดาวนะครับทุกคน แต่โซนิกผมห้าดาวนะ โซนิกผมได้ buff ความเร็วมานะ แล้วก็โซนิกผมฝั่งสีเงาไป เก้าแสนนะ โบลอสผมก็ยิงไป ตู้มหนึ่งล้านนะครับทุกคน บาคุซันสับไปอีกสองล้านสองล้านปะตะกี้โบลอสเขาก็ยิงสวนคืนกลับมาเหมือนกันนะครับทุกคน หนึ่งล้านหนึ่งเอ้ยสองล้านหนึ่งแสน ตะกี้อาวุธสามดาวหรือเปล่าไม่น่าใช่นะทุกคนแล้วก็อีกาสไนต่อยมานะหืมติดพิษตึงๆแล้วก็โซนิกก็ฝั่งสี่เงามาอีกโอ้โหเน้นๆแล้วก็โซนิกผมก็ฝั่งสี่เงาใส่เขาไปอีกนะสองล้านนะครับทุกคนแล้วก็โบลอสผมก็ยิงไปจังหวะนี้ตูมยี่สิบล้านทุกคนแต่ไม่มีตัวตาย <laughs> ฮัลโหลยี่สิบล้านหรือสองล้านวะแล้วก็ไอ้ บาคุซันก็ ulti ไปนะครับทุกคนคิงผมเขาก็ engine มาหกแสนเขาได้ไล่โจมตีโบลอสเขายิงสวนคืนกลับมาจังหวะนี้โอ้โหแปดสิบเอ็ดล้าน ทำไมของเขาแรงจัง ทำไมของเขาแรงจังอ่ะ ทุกคน ของเขาแรงมากอ่ะเดี๋ยวนะโบลอสของเขาแบบแรงมากอ่ะ คนนี้ใช่ปะ พลังเขาโอ้โหโบลอสเขาสองล้านเนี่ยอาวุธสามดาวจริงด้วย เขาน่าจะจัดตั้งแต่ไอ้นี่แล้วนะทุกคนเออเรา เราก็ต้องยอมแพ้เขาเขาน่าจะจัดตั้งนานแล้วนะ อันนี้โอ้ตัวครบเลย มาร์คคุณมาร์คก็มีโบลอสเหมือนกันอ่ะขอเป็นลองเป็นคนสุดท้ายแล้วกันทุกคนเพราะว่าคลิปค่อนข้างที่จะนานแล้วนะไปทุกคนก็เป็นโซนิก ของเขาได้เปิดก่อนอีกแล้วทุกคนไม่เคยได้เปิด โซนิกผมไม่เคยจะเร็วสู้ใครได้เลยนะ แล้วก็เป็นฟินิกแมนผมก็ได้ยิงเอ้ยได้ ulti ไปนะแล้วก็โซนิกฝั่งสี่เงาใส่โบลอสนะ แล้วก็โบลอสยิงไปจังหวะนี้ตูมหนึ่งล้านสามแสน damage นะครับทุกคนแล้วก็บาคุซันสับไปอีกสามล้านนะโอ้โหแรงแรงอยู่นะบาคุซันไล่ ulti เนี่ยเพราะว่ามัน คิดจากอะไรสักอย่างเลยแหละโบนัส damage มั้งทุกคน <laughs> มันจะแรงนะเออเหมือนโซนิกอะ ulti มาเก้าแสนนะครับทุกคน แล้วก็โบลอสเขาได้ยิงมาอีกโอ้โหตูมสิบเอ็ดล้านแต่ว่าโบลอสผมยังยืนได้อยู่รอบนี้แล้วก็ฟูบุกิเขาได้ ulti มาอีกสามล้านเจ็ดแสน damage ลินลินผมนอนให้ติ้งแล้วก็รวมถึงฟินิกแมนด้วยนะแล้วก็ฝั่งสีเงาใส่ลินลินเขานะแต่ยังไม่ตายนะโบลอสผมก็ได้ยิงไป ส่วนคืนไปจังหวะนี้สิบเก้าล้าน damage นอนเท้งติ้งไปสองตัวนะแล้วก็บาคุซันสับไปอีกสองล้านสองแสน damage นะยังไม่มีตัวตายนะฟินิกแมนฟื้นคืนกลับมาก็ตีธรรมดาไปนะครับทุกคนแล้วก็กาโลเขาก็เคกหัวคืนกลับมาแล้วก็กาโลก็เคกอีกทีนึงเพราะว่าไม่มีลูกไฟแล้วก็อัศวินจักรกล ulti ไปไม่เข้าเลยนะครับทุกคนผมว่าน่าจะต้องเอาสมายแมนเข้ามาแทนอัศวินจักรกลแล้วนะเพราะว่าไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะเออสำหรับอัศวินนะได้แค่ลด damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ ป่ะถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ฝั่งสี่เงาเหล่าสี่ทิศส่วนคืนกลับไปนะครับทุกคนแล้วก็โบลอสก็ยิงไปจังหวะนี้ เจ็ดแสนสามหมื่น damage บาคุซันสับไปอีกรอบหนึ่งสองล้าน damage ทำไมบาคุซันมันสับเบาจังปกติแบบ ห้าหกล้านเจ็ดแปดล้านแต่ก็ของของก็เข้าใจนะของอยู่กับโบลอสหมดแล้วนะตอนนี้แล้วก็ ไอ้ Transform Silver ก็ได้ไอ้นี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนอ่า เปิดเขาเรียกอะไรนะ ปลด limit ของตัวเองเออ <laughs> ปลด limit ของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฟูบุกิได้แค่ตีธรรมดามานะเพราะว่าไม่มีลูกไฟนะแล้วก็ใส่สนามรูนไปจังหวะนี้ฝั่งสีเงาไปหนึ่งล้านเก้าเอ้ยหนึ่งล้านแปดแสน damage นะทุกคนแล้วก็โบลอสก็ยิงไปตูมปั๊มแปดล้านบึมบัมซัมเบ้จัดทุกคน กาโลเขาก็ขี่หัวคืนกลับมานะแล้วก็ ขวาคุซันสับมาอื้อหือกาโลนอนทิ้งติ้งไปแล้วนะแล้วก็ฟินิกแมนตีธรรมดาไปนะครับทุกคนแล้วก็ ulti ไป ตุ้มอันนี้ไล่โจมตีหรือเปล่าน่าจะไล่โจมตีนะแล้วก็อัศวินจักรกล Transform Silver ปาดไปจังหวะนี้ สามแสนแปดหมื่น damage นะค่อนข้างที่จะเบานะเพราะว่าเล่นสายแท้งนะสำหรับอัศวินจักรกลนะแล้วก็ฝั่งสีเงาใน turn ที่สามของฝั่งเขามาใส่โซนิกของฝั่งผมแล้วก็ฟินิกแมนก็ได้ไล่โจมตีไปอีกรอบนะครับทุกคน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสอง damage นะโอ้โหโคตรแรง แรงจัดตั้ง หนึ่งพัน เนี่ย <laughs> แล้วก็โบลอนก็ ulti ไปเหมือนกันสามล้านหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนน่าจะสามแสนแล้วก็อันนี้หกแสนนะอันนี้ตะกี้ดูไม่ทันนะนึกว่าสามล้านแล้วก็ฝั่งสีเงามาหกแสนยังไม่ตายนะโบลอสเขาก็ได้ไล่โจมตีมาเหมือนกันนะสามแสนเจ็ดหมื่น damage นะครับทุกคนแล้วก็ได้ยิงของแท้แท้ว่าเรายิงมาจังหวะนี้ ตูมสิบล้านทุกคน โคตรแรงทุกคนแล้วก็ฟูบุกิก็ได้แค่ตีธรรมดามานะแล้วก็ฝั่งสีเงาเหล่าสี่ทิศไปจังหวะนี้โซนิกของฝั่งผมก็ ulti ไปนะไม่เข้านะครับทุกคนแล้วก็โบลอสก็ขอยิง ทีหนึ่งหกล้านสองแสน damage นะครับทุกคนบาคุซันผมก็ได้สับได้ตีแค่ตีธรรมดาเพราะว่าไม่มีลูกไฟนะฟินิกแมนฟื้นขึ้นกลับมาตีธรรมดาแล้วก็ไล่โจมตีหรือเปล่าไม่ไล่นะครับทุกคนแล้วก็ Transform Silver ปาดไปหกแสน damage นะครับทุกคนก็ถือว่ามี damage อยู่ <laughs> แล้วก็ติดสนามพลังพลังไปนะสำหรับโซนิกนั้นติดโล่ของเกริวนะอันนี้คือโล่จาก อ่า อะไร ระบบใหม่อะทุกคนเออผมก็จำไม่ได้นะ แล้วก็โบลอสผมก็ยิงไปจังหวะนี้หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน damage เอ้ยหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น damage ผู้ผิด แล้วก็ฝั่งสี่เงามาเลือดขาวยังตั้งสิบหลอดนะทุกคนสำหรับอัศวินจักรกลนะบอกเลยถึกๆถึงๆนะ แล้วก็ของเขาก็โบลอสก็ เหลือตั้งแปดหลอดนะยิงมาจังหวะนี้ตูมหกล้านแปดแสน damage นะครับทุกคนโซนิกผมนอนทิ้งติ้งไปแล้วนะแล้วก็ฟูบุกิได้ ulti หรือเปล่าได้ตีธรรมดามานะ แล้วก็โบลอสผมก็ได้สับเหมือนกันตอนนี้เหลือสามตัวกับสามตัวนะยิงไปจังหวะนี้ห้าล้านสามแสน damage โซนิกเขาก็นอนเท้งติ้งไปเหมือนกันนะบาคุซันผมก็ได้สับไปนะครับทุกคนโอ้โหเลือดเขาก็ยังถึกถึก ถึกมากเลยนะทุกคนแล้วก็ Transform Silver ปาดไปอีกทีหนึ่งหกแสนนะแทบจะไม่เข้าเลยนะสำหรับไม่เข้าโบลอสเขาเลยนะแล้วโบลอสก็ยิงมาจังหวะนี้ตูมสามล้านหนึ่งแสน damage นะทุกคนแล้วก็ โบลอสผมก็ยิงสวนคืนกลับไปหน่อยละกันนะอันนี้เป็นการไล่โจมตีนะแล้วบาคุซันสับไปทีนี้หกแสน damage นะโบลอสเขาก็ยิงมาแล้วทุกคนตูมหนึ่ง ล้านเหรอ หรือว่าหนึ่งแสนตะกี้ดูไม่ทันนะฟูบุกิก็เป่ามาอีกทีหกแสน damage นะครับทุกคน ก็น่าจะเป็นโบลอสกับโบลอสนี่แหละทุกคนที่แบกกันอยู่นะสองล้านสองแสน damage นะ ขึ้นโหมดประหยัดพลังงานมาเลยนะ แล้วบาคุซันก็สับไปนะทุกคน โอ้โห เลือดแบบทีมผมเลือดหลอดของไอ้เจ้าโบลอสทีมผมน้อยกว่านะ ผมว่าน่าจะแพ้แน่เลยขอกดข้ามเลยแล้วกันนะ เพราะว่ามันจะเป็นศึกที่ยืดเยื้อมากเลยนะสำหรับศึกนี้นะ ไปน่าจะแพ้ อุ้ยชนะเฉยนะทุกคน โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับอ่าโบลอส ยู อาร์ นะ ผมก็ได้ทำการสุ่มมาเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับเจ้าโบลอสนะ อันนี้เป็นทีมพลังผมหรือเปล่า อ๋อใช่ อันนี้เป็นทีมพลังนะ ตอนนี้พลังก็อยู่แค่เจ็ดล้านสามแสนเองนะทุกคน เออ อันนี้ก็ขอเปลี่ยนปึ๊บ โอเค พลังเพิ่มมาอีก สองหมื่น กว่าๆนะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่กดก็ฝากทุกคนกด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 ให้ผมด้วยนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวผมพามา อ่าสุ่มอีกรอบนึงใน stream นะครับ ถ้าใครจะฝากสุ่มใน stream ก็สามารถทักเฟซผมมาได้นะครับทุกคน ก็เดี๋ยวสุ่ม ไอ ดี หลักผมแล้วก็ปั้นใน ไอ ดี หลักผมเลยนะ ลองเอาไปยิงดูนะครับทุกคนว่าจะถึงแบบร้อยล้านหรือเปล่านะครับทุกคนสำหรับ ไอ ดี หลักนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่กดก็ฝากทุกคนกดกดกดให้ผมด้วยนะครับทุกคนก็ถ้าใครอ่าอยากใครมีคอมเมนต์สิอยากสอบถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้ล่างคลิปนะครับทุกคนก็ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดหรือว่าพูดติดๆขัดๆก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับเพราะว่าไม่ได้ทำคลิปค่อนข้างที่จะนานมากๆนะไม่ได้แบบอัดคลิปอะไรแบบนี้นะครับทุกคนไว้เจอกันนะครับใน stream นะครับแล้วก็คลิปรีวิวพรุ่งนี้นะครับสำหรับโบลอสนะแต่เป็น ไอ ดี หลักนะครับทุกคนไว้เจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ